สนับสนุนโดย บีเกนวันพุชยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศญี่ปุ่น สะดวกง่ายวันพุช เลือกเย็นแบบสุขภาพเลือก Air Higher สาม บี บี เล่นเด็ดหนึ่งกิก พร้อมดูหนัง เอช บี โอ Go โทร หนึ่งห้าสามศูนย์ สีน้ำมัน lobster ตรากุ้ง เงางาม ทนทานขั้นสุดจากอุไรเพน อยากสดชื่นดื่มบลู น้ำผสมวิตามินกลิ่นผลไม้ ความสดชื่นใหม่กับบลู
ข้าวก็ไม่มีกินอยู่แหละเงินก็มีใช้ มีลูกก็ การสมองคนหนึ่งเด็กอีกสาม
เราเปิดร้านไม่ได้ เราก็ไม่มีรายได้ ค่าเช่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวเที่ยงอมรินทร์นะคะ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับเราสามคนค่ะ คุณนพจรส คุณสารวัตร ดิฉันอารีรัตน์ พร้อมผู้บรรยายภาษามือคุณชวลาค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวเที่ยงอมรินทร์ผ่านทางหน้าจออมรินทร์ทีวี เอช ดี หมายเลข สามสิบสี่ นะครับ อีกหนึ่งช่องทางขึ้นที่หน้าจอแฟนเพจอมรินทร์ทีวีฝากเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันด้วยเรามีไลฟ์สดให้คุณผู้ชมได้ได้ชมกันช่องทางนี้ร่วมจัดรายการกับเราไปได้แสดงความคิดความเห็นเข้ามาได้นะครับ
วันนี้ฮะอยากให้คุณผู้ชมนะครับอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วติดตามอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่ เปิดทีวีทิ้งไว้ได้เลยฮะเพราะวันนี้เรายังคงติดตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิดอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะผลกระทบที่เกิดขึ้นและการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนนะครับมีหลายครอบครัวฮะอย่างที่เราทราบข่าวกันมาก่อนหน้านี้บางคนเนี่ยไม่ควรได้ก็ได้เงิน
อืม
ห้าพันบาท
ค่ะ
บางคนควรจะได้แต่ว่าถูกตีว่าเป็นเกษตรกรบ้างถูกตีว่าเป็นนายจ้างบ้าง
อืม
อืม
ค่ะ
เป็นเจ้าของกิจการบ้างทำให้ไม่ได้รับเงินนะฮะณเวลานี้มีหลายครอบครัวครับที่กำลังเดือดร้อนแล้วมันมีเหตุการณ์หนึ่งที่
ครับ
ต้องบอก
การกู้เงิน
อืม
พอคนได้ยินแบบนี้ก็เข้าใจว่า อ้าว ที่ลงทะเบียนกันไปเนี่ย ได้เงินแค่ก้อนนี้ก้อนเดียวใช่ไหม ห้าพัน บาท
ครับ
อีกสองเดือนเราจะไม่ได้ใช่ไหม ทีนี้การแถลงข่าวของนายกรัฐมนตรีพอจบสิ้นไปแล้ว ทางโฆษกประจำสำนักนายกท่านมาชี้แจงเรื่องข้อกฎหมายให้กับประชาชนฟังอีกรอบหนึ่งที่นายกแถลงข่าวไปอาจจะไม่ชัดเจน คือทางคุณนฤมลพินโยสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกบอกว่า คือที่นายกพูดเนี่ยหมายถึงว่าช่วงเดือนแรกเราจะใช้งบประมาณของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในการจ่ายเยียวยาประชาชนไปก่อน ส่วนการจ่ายเงินเดือนต่อๆไป มันเป็นเงินที่จะมาจากพรกการกู้เงินจำนวน หนึ่งล้านล้านบาท ซึ่งมันต้องมีขั้นตอนทางกฎหมายแล้วรอการประกาศใช้ แต่ไม่ได้หมายความว่ารัฐ